กราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับผมวันนี้มาอยู่กับช่องบองจิ๊คนสุรินทร์คือเก่าคือเก่าครับผม วันนี้มาทำอะไรครับบัวลอยเหรอครับ
ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทานะครับหรือขนมนะขนมนกกระทาที่เป็นลูก อันนี้ก็คือเมื่อกี้ขั้นตอนที่เอาไปทำไปต้มเรายังไม่ทำให้ดูเนาะ อันนี้มีส่วนผสมไปด้วยมันนะครับมันเทศมันอะไรอะ
มันเทศค่ะ
มันเทศเนาะแล้วก็แป้งอะไรครับ
แป้งมันแป้งสาล
แป้งีแป้งมันแป้งสาลีแล้วก็ผงฟูนะครับผม
แล้วก็น้ำตาล
แล้วก็น้ำตาลตกแต่งไปนิดนึงใส่เกลือไหมครับ
ใส่ค่ะ
มันถ้าไม่ใส่เกลือมันจะหวานปลาแรมเนาะใส่เกลือมันจะนัวนิดนึงครับอันนี้ก็ค่อยนวดไปครับทีละก้อนสองก้อนครับผม อืม เล็บยาวทีแรกเล็บยาวนะมันจะใช้จะยำใส่มือมันจะถนัดกว่าเนาะ แต่ทีนี้ก็ใช้ถุงดีกว่าครับเพื่อความสบายใจนะไร ไฟ นะครับ นี่ครับบองจิ๊อยากนำเสนอครับบอกว่ามาถ่ายให้หน่อยสิ
น้องเอาแป้งมาโรยถาดจะให้มันติดในแป้ง
อ่าอันนี้มาดู
โอ้ยถ้าแป้งเยอะไปเนี่ย มันก็จะบี้ออกมาไม่ได้
อ่านี่นะครับปั้นเป็นลูกๆอย่างนี้ครับ แล้วก็ก็
เดี๋ยวให้เหมียวเอาไปให้
แล้วค่อยไปทอดครับผมนี่ อันนี้
ฮะ
ปึ้ง
อะไร
เอาแป้งใส่นิดนึงครับเพื่อไม่ให้มันติดกันครับผม เดี๋ยวปั้นนี้นะเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูครับ
โห
ครับผม อ่า ช่วยกันปั้นครับผมเยอะครับปั้นคนเดียวคงไม่ได้กินครับวันนี้ เดี๋ยวทำเสร็จก็น่าจะเยอะอยู่เนาะหลายลูกเลยแหละ
แบ่งเด็กๆเวลาเด็กๆมาซื้อขนม
อืม เดี๋ยวแบ่งเพื่อนเพื่อนบ้านด้วยเนาะ
เด็กเวลาเด็กๆมาซื้อขนม
อืมต้นทุนไม่เยอะครับพวกนี้ต้นทุนน้อย
เดี๋ยวที่จะลองมาทอดดู
นี่เดี๋ยวไปเทสกันอ่า
ต้องใช้ไฟอ่อนก่อน
นี่ครับ ทอดลงไปนะค่อยๆทอดไปเรื่อยๆครับใช้ไฟอ่อนๆจะได้สุกถึงข้างในครับ
ไหนอะ
แป้งจะสุกอ่าได้ใส่ลงไปก่อนครับ โอเคครับ ทอดไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวว่าเวลาสุกมันจะมันจะมันจะลอยขึ้นมานะครับ
ไม่ใช่ เดี๋ยวไอทำให้ดู
สันนิษฐาน โอเคครับ น้ำมันทอดแค่ครั้งเดียวนะครับใช้แค่ครั้งเดียวครับ ครั้งต่อไปเราใช้เป็นเมนูอื่นครับ โอเค
อ่า เขาใช้รถไฟก่อน
อ่าต้องค่อยๆค่อยๆเขี่ยค่อยๆนี่นะ
แล้วก็จะกด เวลากดอ่ะ มันก็จะฟื้นขึ้นมาคืน
เพราะว่าเราใส่
หี
เราใส่ เราใส่อะไรนะครับผงผงฟูครับ อย่าเพิ่งกดสิครับ อย่าแบนเนี่ย
มันแบนแล้วมันจะกลับมาคืน
ที่บ้านเขาไอ้นั่นนะแล้วเขย่าเนาะที่บ้านเป็นไอ้นั่นแล้วเนาะ
อันนี้จะกดกดแรงโพด
เอ้า
มันแบนเลยเนี่ย เหมือนโดนัทเลย
เสียจงมันไม่ใช่ เสียจง ไอ้ถ้ารู้ดีทำไมไม่ทำกันเอง ไอ้เบื่อจริงๆ
ทำกับข้าวอากาศร้อนๆอย่างนี้ต้องทะเลาะกันอย่างนี้นะครับมันจะแซ่บ
เห็นพี่ต้นข้าวต้องกดเนาะ
เขาต้องกด
นี่เขาทำอย่างนี้กับพี่วิธีพี่นี่นะ
มันใช้ตะแกรงกดนะแรงกดมันจะไม่เยอะ
อืมตะแกรงที่ไว้นั่นนะ
อันนี้ปั๊บ
อ๋อกดให้มันในเข้าข้างในใช่ไหม
ใช่มันทอดไข่ครับ
เนี่ย
มันจะเริ่มพองไง
กดปุ๊บมันก็จะขึ้นมาพองของมันเอง
อืม เออ
อ่าสุกแล้วครับตักเลย <laughs> อืมน่ากิน นี่ครับเหลืองง้อยนะครับผมอย่างกับ อะไรนะไข่ไข่แดง ทอดไข่แดง ทำง่ายๆครับผม ใครจะรู้วิธีก็หลังไมค์ครับ
สูตรใครสูตรมัน สูตรดิฉันก็คือมันเหมือนเดิม
บรรยากาศครับผมการกด นะครับ ให้ดูแม่ค้าครับผม เดี๋ยวจะเปิดขายนะครับออเดอร์สั่งได้เลยครับผมแล้วไปทอดกันเองนะครับจะส่งแบบฟิตไป เนาะแบบสุญญากาศ ส่งแบบสุญญากาศไปเลย
ไม่ได้ทอดขายจะขายส้มตำขายอาหารตามสั่ง หน้าร้าน เขียนเขียนเมนูไว้หน้าร้านแต่จะมาผัดที่ครัว ตึ๊ดๆๆเลยเนาะ
ลูกค้าไม่เห็นลูกมันบ่แซ่บเลย ผัดโชว์ให้แบบหลังคาไหม้
อืม
แล้วตักขึ้นมาให้ดูหน่อยยังไม่สุกดีเลยครับตักขึ้นมา
เนี่ย
นี่เหลืองง้อยเลยครับ
แต่ถ้าเรากดอ่ะทุกคนบอกว่ากดเยอะเนี่ยพอเรากดอย่างเงี้ยเห็นไหมที่กดกดลูกนี้เห็นไหมแล้วที่ปล่อยกลับมาคืน
เออ
มันก็จะเป็นกลมเหมือนเดิมเห็นไหมคะ
มันวงวงรีครับ
เนี่ย เห็นไหม
อ่าครับผมครับเห็นแล้วครับ
ที่กดปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเห็นไหมคะ
โอเคครับผม เดี๋ยวดูตอนสุกนะอ้าวสุกประมาณนี้ครับผม ตักใส่เลย อาจจะ สีสันสวยงามครับแต่อาจจะมีจุดอันนี้นะจุดอ่าอะไรนะ
จุดมันมัน
มันเพราะว่าเราไม่ได้เอามันไปปั่นหรือไปอันนี้เนาะ อันนี้เราใช้มือ อันนี้เลย แต่สวยงามนี้สวยงามแน่นอนแน่นอนครับผมเนี่ย เดี๋ยวไปเสด็จน้ำมันก่อนครับ อ่า นี่ครับไหนช่วยดูหน่อยครับ ว้าว โอเค อ่าฝั่งนี้ปั้นสดนะครับนี่สด ฝั่งนี้สุกครับผมดูสีสัน แตกต่างกันอยู่เนาะ ชิม
เดี๋ยวฉีกดูก่อนนะคะ
เดี๋ยวชิมดูก่อนนะชิมให้ดู
ลูก ฉีกดูก่อนหนึ่งลูก ห่อนห่อน อ่ะ
ร้อนมากเพราะว่าเพิ่งไงนี่
ร้อน
ค่อยฉีกครับผม
ฮะร้อนมาก
สุกแล้วพอดีเลย ตากินไหมล่ะร้อนเนี่ย
โอ้ร้อนร้อน
ปาก่อน ต้นร้อนให้ให้เอหายเย็นนิดนึงมันจะได้กรอบกว่านี้
อ้อ อ๋อ
อ่ะชิมดูครับ น่า ชิมดู อืมไม่ใครกล้าชิมครับยังร้อนอยู่ครับ ประมาณนี้เนาะ แต่คลิปนี้ก็สั้นๆง่ายๆครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าทำอะไรให้ดู พาไปเที่ยวไหนหรือทำอะไรให้กินเนาะ ติดตามด้วยนะครับกับช่องบองจิ๊คนสุรินทร์นะครับผม พากินพาอ้วนพาเที่ยวครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย